อ่ะสำหรับข่าวรุ่นพี่ต่อไปนี้นะคะ เรียกว่านานละ
อืม
รุ่นเดอะละรุ่นคุณพ่อละฉันจะเป็น FC เขานะคุณ
คุณคะนี่
ยังไงคะ FC นะคุณ
เจ้าทุยอยู่ไหน
เออไป
เจ้าทุยอยู่ไหน
เออไปเออ
เสียงเล็กซี่เป็นแบบนี้นะฮะ
ได้นะอ่ะค่ะ
เจ้าทุยเกิดมาพร้อมกับเขาเลย
ชอบนะทุกวันนี้คุณหล่อมากคือพี่ปีเตอร์คอปของเรานะคะ
จริง อืม
หัวใจไม่เหงาแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะเขา
อ้าวยังไง
ยอมรับแล้วว่าเขามีคนคุยอยู่
ค่ะ
แต่ข่าวว่าผู้หญิงคนนั้นนะน่ารักมาก
อืม
ยังไงก่อนนะคะคุณก็เรียกว่าเป็นนักร้องเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วเนาะไม่ว่าจะลงเรื่องไหนคือปังปุริเย่มากนะคะเขาก็มาเป็นแขกรับเชิญคุณในรายการ
ค่ะ ค่ะ
Club Friday Show นะคะ
อืม
ก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างทุกมุมหลาย ๆ เรื่องที่คุณผู้ชมอาจจะอยากรู้อาจจะยังไม่ได้รู้นะเราก็มาประหนึ่งเหมือนอยู่ในรายการนั้นก็เลยดีกว่านะคะ
ค่ะ อ่ะ นี
ในรายการก็ถามว่าเริ่มต้นเข้าวงการได้ยังไงคะ
่
คุณพี่ปีเตอร์เขาก็บอกว่าเริ่มต้นเลยจากการถ่ายแบบที่เมืองไทยกับเพื่อนๆนี่แหละที่เดนมาร์กคงไม่รู้หรอกเงินน่ะเขาก็เอากลับไปซื้ออะไหล่มอเตอร์ไซ
อืม อ๋อ
ค์ <laughs> ที่ได้เงินค่าตัวไปอะนะได้ลองดูก็
ค่ะ
เลยได้เริ่มถ่ายแบบตั้งแต่ตอนที่อายุอย่างน้อยๆเนาะ17 ปีก็ตอนเกือบๆ19
อ่า
ปี ก็มีคนโทรศัพท์มาตาม บอกว่าอยากให้กลับมาถ่ายแบบถ่ายโฆษณาอีก
อืม
ก็บอกว่าได้เงินเนี่ยแสนกว่าบาทเลยนะคุณผู้ชม โอ้ยสูงมากนะสมัยนั้นเนาะ
โอ้ ใช
ก็บอกว่าได้เงินมาซื้ออะไรอีกแล้วก็ดีใจนะ
่ ชอบรายการของพี่ชอตนะเขาสัมภาษณ์กันไปย้อนกลับนั่ง
ใช่ไหมคะ
time machine กลับไป
นั่ง time machine กลับมาเขาก็ได้กลับมาทำงาน
แบบเกือบ 20 ปีอ่ะ
ก็ตอนนั้นเรียกว่าทำงานพาร์ทไทม์นะคะเรียนไปด้วยนะคะ
เออ ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่บริษัททนายโอ้ยแต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่มีเวลาที่จะทำในสิ่งที่เราอยากทำไง
อืม ค่ะ
ก็เลยทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ก็เรียกว่าเบรกสัก1 ปี ก็ได้ไปคุยกับทางโรงเรียนนะคะโรงเรียนก็บอกว่าได้เลยคุณเบรกไปเลย1 ปี2 ปี3 ปีอ่ะตามสืบายใจ
อ ม
ก็เรียกว่า
ค่ะ
ก็ทำงานไป ก็คราวนี้ก็ได้ถ่ายโฆษณากันมาตลอดก็ได้เงินก้อนอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ก้อนนั้นแหละก็มา start up แล้วก็อยู่สัก1 ปีเก็บเงินแล้วก็กลับไปเรียนต่อโดยไม่ต้องทำงานอ่ะ
ค่ะ อ่ะ อืม
สรุปว่าได้กลับไปไหมล่ะ ไม่ได้กลับแล้วล่ะครับก็เลยอยู่ยาวเลย
อ๋อ
เพราะว่าผมมาได้ประมาณ6 เดือน
ค่ะ
มาได้ปุ๊บเนี่ยก็มีคนติดต่อนะ ก็มาลอง test นู่นนี่นั่น
เขาดังนะ ใช่
ก็คือยาวเลย ก็เรียกว่าได้มาเซ็นสัญญากันนะคะ
อ่า
ตอนนั้นก็เป็นศิลปินฝึกหัดแหละ ย้ายมา2 ปีกว่าก็ได้ออกอัลบั้มเลยนะ ที่เราได้ฟังกัน
อ๋อใช่ เจ้าทุยอยู่ไหน
ในช่วงนั้นก็ลำบากอยู่เหมือนกัน ก็เรียกว่าทุลักทุเลกันมา ถ่ายโฆษณาเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ก็เป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คนรู้จักมากขึ้นเลย
อ
พอมาเดินที่มาเมืองทองคูณค่ะ
ืม
งานถ่ายแบบก็เรียกว่าเข้ามาเร็วๆมีโฆษณา
ค่ะ
เรียกว่า ก็มีงานมาตลอดก็จนถึงทุกวันนี้
จริง จริง
นั่นแหละค่ะคุณ
อืม
ก็เอาเป็นว่านะคะเป็นการอัปเดตถึงผลงานของพี่ปีเตอร์
อันนี้ดีกว่าคุณมีช่วงหนึ่งที่พี่ปีเตอร์เนี่ยหายไปเหมือนกลับมาเล่นละครหลายเรื่องเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็กำลังดังกำลังดังแต่สุดท้ายหายไปไหน
ค่ะ หายไปไหนอะ
หายไปเขาบอกว่านี่แหละหลายคนทราบกันดีอยู่แล้วแหละมันมีหลายปัญหาหลายปัจจัยปัจจัยหนึ่งก็คือปัญหาครอบครัวเหมือนที่หลายๆคนทราบแหละ
ที่มีข่าวช่วงนั้นใช่ไหม
ใช่วันนั้นเนี่ยไม่พูดถึงในรายละเอียดนะคือจริงๆแล้วถ้าผมจะพูดเนี่ยผมก็คือพูดไปนานแล้วแหละนะในเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แนวทางของเราที่จะมานั่งพูดอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ มันก็ผ่านมาแล้วอะเนาะ
ใช่แล้วเขาถามต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าข่าวเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงต่อภาพลักษณ์ของความเป็นปีเตอร์คอปไดรดอลอย่างมากพี่ปีเตอร์บอกว่ามีคอมเมนต์ต่างๆนานาเข้ามากว่า 20,000 ถึง 30,000 คอมเมนต์
หรอ
เข้ามาทำอะไร ด่าค่ะแต่ก็ไม่ใช่แนวที่ออกมาทำคะแนนเข้าตัวเองเนี่ยนะในที่สุดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านมันก็เป็นเรื่องราวภายในครอบครัวที่เกิดขึ้นแบบนี้เสมอและที่สำคัญที่สุดคือการออกไปพูดคุย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็นการแก้ตัวเป็นการอธิบายแค่ออกไปต่อยอดข่าวเฉยๆเดี๋ยวข่าวก็กลายพันธุ์ไปแล้วก็มีประเด็นใหม่ขึ้นมาผมก็ตีความไปเองสรุปตอนนี้มีคนคุยไหมคะพี่ปีเตอร์พี่ปีเตอร์บอกแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มี คนหนึ่ง ที่เพิ่งเริ่มเข้ามา
<laughs> เออเออ
เพิ่งเริ่มคุยกันแต่ก็ยังไม่นานมากนะครับ
อ่า
แต่ก็นานพอที่จะรู้ว่าเขาน่ารักมาก
อืม
และที่สำคัญหลายๆสิ่งค่ะหลายๆคนอยากรู้เลยค่ะว่าเห็นบอกว่านี่บางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผลกระทบต่อคนคุยคนนั้นไหมคะ
อืม
ผมว่าทุกคนรู้ครับตอนแรกผมก็สงสัยนะแต่ทุกอย่างเริ่มจากการเอ๊ะ ทำไมคนนี้น่าสนใจดีแล้วเขาก็จะรู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน แล้วพอได้พูดคุยกันก็จูนกันเข้าใจอ่ะนั่นหมายความว่าเวลาถ้าเราจะคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเรื่องของอดีตอาจจะไม่ใช่เป็นปัจจัยสำคัญในการตามหาหรือว่าการมองเรื่องของความรัก่นั่นเอง
ใช นะคะ เราก็เข้ามาถึงแบบความรักเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนำมาเป็นบทเรียนอะไรใช้กับความรักครั้งต่อๆไปบ้างหรือเปล่าพี่ปีเตอร์เขาก็บอกว่าบทเรียนในแต่ละช่วงของชีวิตเนี่ยในแต่ละสถานการณ์มันมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วบางทีเราก็เจ็บบางทีเราก็เข็ดบางทีเราก็ผิดแต่ว่าบทเรียนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะก้าวผ่านนะ แต่เราเก็บไว้จำแล้วก็เอามาปรับปรุงนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวความรักพอโตขึ้นชีวิตของเรามันก็จะนิ่งขึ้นตัวเราบุคลิกเราก็จะนิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต่อไปนี้คือไม่รีบแล้ว
ค่ะ
ค่อยๆดูกันไปนะคุณสามารถไปชมคลิปย้อนหลังได้นะคะในรายการ Club Friday Show ค่ะ
ก็ขอให้รักครั้งใหม่นี้นะคะของพี่ปีเตอร์คอปเดอร์โรดราบรื่นและสวยงามค่ะ